เก่งกาจคุยโชว์ละโฮโลเฮลตี้ผู้คนสมัยนี้มันสังคมก้มหน้า เล่นเฟซทั้งวันมันเสียสายตา พิการขึ้นมาทรมานชีวิต
สวัสดีครับพบกับรายการเก่งกาจโฮโรเฮลตี้นะครับนะฮะทุกสัปดาห์นี้เราจะนำสิ่งที่ดีๆครับมานำเสนอนะครับนะฮะ คนเราเนี่ยนะฮะให้เน้นสองเรื่องครับชีวิตจะยืนยาวไม่ยืนยาว อาหารกับอากาศตามด้วยอารมณ์ครับคนที่หน้าตาโงเ่เฮงดีแถมดวงดีนะครับ บ่งบอกว่าเป็นคนอายุยืนครับ แต่ในชีวิตปรากฏว่าเขากินอาหาร มากๆเกินไป และไม่เป็นระเบียบนึกจะกินก็กินนะครับ พออายุเกิน57หรือ58นะครับ เขาก็จะล้มป่วย เจ็บหนักครับ แล้วก็จะตายได้นี่ตายไม่ใช่ว่าอายุเขาสิ้นสุดลงตามดวงนะครับคือเขากินอาหารที่ฟ้าได้ประทานมาให้ตั้งแต่เกิดหมดสิ้นไปแล้ว จึงไม่สามารถกำหนดอายุขัยของตนเองได้ครับ โดยมองไปที่โงเ่เฮงนะครับหรือดวงชะตาเท่านั้นนะไม่ได้นะคุณกินอาหารเลิศรส หรูๆแพงๆนะครับนะฮะ กินเป็นเวลานานทุกวันทุกวันนะครับกินตั้งแต่เด็กอ่ะก็จะทำให้ธาตุไฟพิการครับ โดยเฉพาะคนรายได้น้อยนะครับแต่กินอาหารแพงๆเลิศรสหรูหรานะครับนะเป็นประจำอันนี้ไม่เกิน3 ปีครับจะหมดความสุขในชีวิต ถึงจะไม่เจ็บป่วยแต่ก็จะประสบโชคร้ายในวัยชราครับวันนี้ขอเสนอเมนูผัดฉ่าเบคอน ม้วนเห็ดเข็มทองตามผมไปในครัวเลยครับ วันนี้ขอเสนอเมนูนะครับฝรั่งผสมไทยนะครับนะฮะผัดฉ่าครับเบคอนพันเห็ดเข็มทองครับนี่ครับนี่ฮะนี่ฮะนี่พันอย่างดีเลยนะครับครับก่อนที่เราจะปรุงก็ต้องมีครับนี่ครับน้ำส้มสายชูกลั่น 5% ตราฉลากทองนะครับเราก็เอามาล้างเห็ดเข็มทองเพื่อให้มันไม่มีสารเคมีเจือปนอยู่ในวัตถุดิบครับ ครับตอนนี้เราจะเริ่มปรุงแล้วนะครับเอาใส่น้ำมันมะพร้าวนะครับนะฮะอร่อยตรงนี้นะครับมันเผ็ดนี่แหละครับนะกระเทียมพริกที่เราโขลกไว้แล้วนะครับเป็นตัวนำก่อนเลยครับนะฮะเอาละถ้าเรามีพริกพวกนี้นะครับแหมมันก็เรียกว่าทรมานพ่อครัวแม่ครัวทั้งหลายแหละครับนะ เพราะกลิ่นมันฉุนนะครับเสร็จแล้วนี่ครับเอาเลยนี่แหละครับเบคอนนะครับพันเห็ดเข็มทองครับเอาลงไปผัดร่วมกันเลยนะครับนะฮะ ขับลมขับเสมหะนี่แหละครับใบมะกรูดนะครับ กระชายครับกระชาย กระชายนี่สำคัญมากนะครับมันช่วยบำรุงธาตุขับลมขับแก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับดีมากพริกไทยสดนี่แหละครับมันช่วยบำรุงธาตุนะครับ ใส่เข้าไป ครับน้ำตาลกรวดครับ นี่แหละครับซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองครับ ตามด้วยนี่แหละครับซอสหอยนางรมตราแม่ครัวครับ ใส่พริกชี้ฟ้าลงไป โหระพาครับ ปิดท้ายนะครับ ตอนนี้มาชิมกันก่อนนะครับว่ารสชาติฝีมือเป็นยังไงนะครับนะฮะ หลังอร่อยแซ่บเลยครับ รายการดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นไม่ได้ครับ ถ้าไม่มีผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวสนับสนุนครับ ฉะนั้นท่านดูแล้วถูกอกถูกใจนะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดแชร์นะครับสวัสดีครับ
คนจนคนมีกินอาหารดีๆถ้ากินไม่ดีก็มีพยาธิโรคาป่วยไม่สบายไม่ไปรักษาเตรียมจองศาลาสิ้นชีวาตายฟรี